มีประสบการณ์ ที่เป็นเซลล์มา เป็นเซลล์ <coughs> เป็นเซลล์กรีนสปอร์ตมาก็ประมาณ สิบเอ็ด ปี แล้วก็มาเป็นซุปของเสริมสุขมา สี่ ปี ก็ยังไม่เคยเจอเซลล์ขายรถเก่งๆแบบคุณนกเลยครับ ผมยอมรับว่าเก่งมาก
และการใส่ใจของนกโอเคไหมคะ
ๆ ในการ ใส่ใจดูแลลูกค้านี่ดีมากๆ เยี่ยมติดตามลูกค้า ให้บริการลูกค้า ให้กำลังใจลูกค้า
คำแนะนำ
ให้คำแนะนำลูกค้า ช่วยทุกวิถีทางให้ลูกค้า
ได้รถ
ได้รถได้ของที่
ต้องการ ถูกใจกับการ
ลูกค้าต้องการนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดครับ มันตื้นตันใจครับผม เห็นเจอเซลล์เก่งๆครับ ยอมรับครับ ยอมรับมากๆครับ